แต่เนื่องจากเรามาถึงค่อนข้างดึกนะคะ ร้านต่างๆก็ปิดไปแล้ว เดินไปเรื่อยๆนะคะ ก็มาเจอร้านนี้นะคะ เป็นร้านพิซซ่าเวียดนามค่ะทุกคน เขาเขียนนะคะ ในป้ายเขาเขียนว่าพิซซ่าเวียดนามดาลาดนะ
Bên ẩm thực Việt Nam.
Muốn chia sẻ cái văn hóa ẩm thực Việt Nam ấy như thế nào để chia sẻ cho các bạn người Thái hay là các bạn người nước ngoài xem đó.
Yeah. Mình là về đại học à?
Ừ.
เอาโทรหาแม่ว่ามานี่เรียนเหรอ
Đi chơi. <laughs> Nào, ก็อันนี้เขาจะใส่นะที่เพื่อนๆเห็นก็คือมีแห่งใช่ไหมแห่งก็คือพวกต้นหอม มีต้นหอมแล้วก็หอมเจียวซุกซิกเนาะซอสเซจแล้วก็มีไข่ด้วยโอ้โหแล้วก็ใส่โฟไมด้วยนะอันนั้นอะใส่ชีสใช่ไหมโฟไมลูกใส่ชีสโฟไมด้วยไม่เป็นไรภาคเอาหรอกเม็ดหมอยกว่านี่อันนี้นะเป็นราคาพิเศษกว่าเมื่อกี้นะเมื่อกี้แค่ใส่แค่ไส้กรอกนะคะมันเพิ่มขึ้นมาแค่ตัวใส่ไส้กรอกอะราคา 15,000 แล้วตัวนี้ที่เราใส่เป็นชีสเพิ่มเข้าไปก็คือราคา 20,000 นะจะดูว่ามันจะแตกต่างยังไงแต่เพื่อนๆดูแผ่นแป้งให้ดีค่ะแผ่นแป้งสังเกตที่แผ่นแป้งจะแตกต่างกันกับที่เรากินที่แบบดาลัดจริงๆหรือว่าพวกอันนั้นจริงๆนะไม่รู้สิกินที่บาร์ดาลัดไม่เคยเห็นแผ่นแป้งนี้แต่รูบี้ยังไม่ได้เคยไปดาลัดหรอกดูค่ะดูค่ะดูแม่ค้าเขาทำนะคะนี่เครื่องเทศก็จะมีพวกไข่พวกอันนี้นะพวกกุ้งฝอยกุ้งแดงแล้วก็อันนี้นะคะก็จะประมาณนี้อันนี้cái này là cái gì?
Trà tắc.
À, trà tắc hả? À, trà tắc cũng bán hả?
Trà tắc cũng bán luôn.
Ồ,
10.000.
10.000 hả? Ui giời ơi. Nè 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 nè. อันนี้ก็คือชาส้มจี๊ด นะคะ
Trà tắc thì uống ngon lắm á.
ชาส้มจี๊ดเขาก็ขายนะที่นี่ราคาแค่แก้วละหมื่นหมื่นงีนหมื่นเวียดนามด่งเอง 10,000 เวียดนามด่งเองนะราคาถูกนะร้านนี้ได้ค่ะได้แล้วขอบคุณนะคะโอเคเดี๋ยวสั่งอีกอันนึงมาลองดูว่าจะเป็นยังไงนะยังไม่จ่ายเงินเลยเดินมาก็มาเจอร้านอาหารอันนึงเนาะที่ทุกคนที่คิดว่าคนไทยนะใครที่มาเวียดนามก็ต้องกินอาหารนี้ก็คือ
Rồi em cảm ơn.
bánh tráng nướng นะ bánh tráng nướng ก็คือเป็นแผ่นแป้งเวียดนามเนาะเราวันนี้เราสั่งก็คือเป็นตัวซุกซิกตัวที่เป็นไส้กรอกแล้วก็เป็นไส้แบบนี้ราคานี้ที่เราสั่งก็คือ 15,000 เวียดนามด่งนะ ตัวนี้น่าจะเป็นซุปซิกหมูนะที่เรากินกัน ไส้ก็จะประมาณนี้แหละ นั่นแหละก็อร่อยนะเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวจะลองชิมดูนะว่ามันเป็นรสชาติยังไงแต่ว่าดูจากสีแล้วมันดูแบบเผ็ดจัดจ้านหน่อยนิดนึง
และเนื่องจากว่าเรามาดึกนะคะทุกคนเราก็ ยังโชคดีอยู่นะที่มาเจอร้านพิซซ่าเวียดนามที่อยู่ใกล้ๆที่พักนะเดินแบบไกลมากแหละก็ยังมาเจอร้านนี้นะคะ หน้าตาน่าทานมาก
ลองดูนะคะลองดูรสชาติจะเป็นยังไงนะขออนุญาตห่อนะขออนุญาตห่อ <laughs> ห่อซะดูไม่น่ากิน ห่อซะดูไม่น่ากินเลยต้องทำแบบนี้แหละเดี๋ยวกลัวยังไงไส้มันก็จะตกแต่ว่ารู้สึกว่านะก่อนที่จะกินนะให้เพื่อนๆสังเกตดูรู้สึกว่าแป้ง bánh tráng ของมันมันจะแปลกๆ bánh tráng ของมันจะ ใช่ไหมใช่ไหมลูกมันจะแปลกๆใช่ไหม
มันจะบาง
ใช่
จะกรอบ
มันจะไม่เหมือน bánh tráng ที่
เหมือนข้าวเกรียบปากหม้อบ้านเรา
เหมือนข้าวเกรียบเหมือนข้าวเกรียบบ้านเราอ่ะข้าวเกรียบข้าวพองอ่ะ
อือฮึ
ใช่ข้าวเกรียบข้าวพองหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่า พอเวลามันเนื้องน่ะ
มันจะบาง
มันจะไม่ใช่ที่เราซื้อในแมคโครที่เราเอามาทำน่ะ bánh tráng แบบบาโกกายหรือว่าไอ้ bánh tráng สามแม่ครัวสามแม่ครัว
<chuckles>
bánh tráng ที่มันมี3 คนผู้หญิง 3คนที่อยู่ในแมคโครไม่ใช่แบบนั้นนะ
แผ่น แผ่นห่อ อ่าฮะมันจะหนากว่ามันจะหนากว่า
แต่มันจะเป็น ใช่มันจะเป็นหนากว่าแบบเนี้ยรสชาติมันจะเหมือน ไม่รู้อ่ะเหมือนคล้ายๆแบงดาหรือเปล่ามีงานิดนึง
อ่าฮะอ่าฮะ
แบงดาก็จะเป็นข้าวเกรียบอีกแบบนึงที่มันเป็นยังไงนะ
มันก็ข้าวเกรียบนั่นแหละแต่มันจะหนากว่าแผ่นแป้งที่เราห่อปอเปี๊ยะสด ง่ายๆเลย
อร่อยอร่อย รู้ไหมว่ารสชาติมันไม่เหมือนกับ bánh tráng nướng ปกติ อุ้ยอุ้ยเพื่อนๆอร่อย อือหือ คืออยากจะบอกเลยว่าเคยกิน bánh tráng nướng ที่อื่นนะ แต่รสชาติมันจะอีกแบบหนึ่งเนาะเพราะว่ามันแผ่นแป้งแต่อันนี้จะเป็นแผ่นแป้งเหมือนข้าวเกรียบบ้านเราแต่มีความแบบ ไม่ได้หนาไม่ได้พองเหมือนบ้านเราแบบนี้ค่ะ
อืม
มันจะเป็นรสชาติแบบ กรอบ หอม มีความหอมไหม มีความหอม อุ๊ยอร่อยว่ะ
แล้วไอ้ไส้กรอกมันต่างกับบ้าน กับที่ไทยเลยไหม
ตัวไส้กรอกนะเดี๋ยวจะชิมดูนะคะว่ามันจะต่างจากที่ไทยหรือเปล่า ไส้กรอกจริงๆนะบอกจริงๆแล้วนะรูบี้เป็นคนที่มาเวียดนามบ่อยมากแต่ไม่เคยกินไส้กรอกเวียดนามเลย ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่กินไส้กรอกเวียดนาม แต่ก็รู้สึกแบบ เฉยๆอ่ะ มันไม่ได้แบบเหมือนบ้านเราที่มีความเค็มความอะไรรสชาติแบบมันออกจัดจ้านเนาะ แต่อันนี้จะเป็นรสชาติแบบจืดแต่ก็มีแบบเค็มเล็กๆแบบเนี้ย มันก็พอดีกับแบ้งจ้างซึ่งมันก็พอดีกับ ตัวนี้นะแบ้งจ้างthịt nướngอันนี้เพราะว่ารสชาติเขาปรุงก็คือมันแบบเผ็ด ไม่ใช่เผ็ดสิมันจะแบบจัดจ้านมีรสชาติขึ้นมาเยอะกว่าแล้วก็ มีความหอม ของแบบพวกเครื่องปรุงพวกอะไรแบบเนี้ยรู้สึกว่าร้านนี้ก็คือแปลกอยู่นะแปลกก็คือหนึ่งแผ่นแป้งไม่เหมือนปกติที่กินเนาะตามแบบพวกที่ดานังหรือแบบที่แบบ อะไรนะที่แบบ โฮจิมินห์สิ ประมาณนี้แหละกินให้ดูเลยนะ อร่อย อร่อยแบบบอกไม่ถูกเพื่อนๆ โอ้โหต้องซื้ออีกอันกลับบ้านน่ะ รู้สึกว่าต้องซื้ออีกอันกลับบ้านเนี่ยเพื่อนๆลองมาดูไส้ของมันนะ แล้วดูแผ่นแป้ง ดูใกล้ๆค่ะแผ่นแป้งมันไม่ใช่แผ่นแป้งที่เพื่อนๆเห็นปกตินะลองดูนะ เห็นเปล่า เนี่ย แผ่นแป้งนี้รูบี้ว่ามันอร่อย เดี๋ยวจะถามแม่ค้าลองดูนะว่าแผ่นแป้งนี่คือแผ่นแป้งอะไรคืออยากซื้อกลับบ้านไปลองทำเองอีกทีนึงว่าถ้าเราทำแบบรสชาติจัดจ้านที่ไทยมันจะเป็นยังไงแต่ว่ารสชาติแบบนี้พอดีแล้วนะ ตอนนี้เดี๋ยวน้องคนเวียดนามจะลองกินดูนะ
เดี๋ยวขอชิมแผ่นแป้งก่อนนะคะ
เดี๋ยวจะให้เขาชิมแผ่นแป้งดูก่อนว่าเป็นยังไง
เท่าที่เคยกินมามันจะเป็นแบบ ไม่
เป็นยังไงลูก
บางไม่หนามากแต่ก็ไม่ได้บางมากก็คือแผ่นแป้งที่เราใช้ในการห่อ ปอเปี๊ยะสดนะมันจะเป็นแบบเหนียวเหนียวเวลาเราย่างอย่างเงี้ยคือมันอาจจะเป็นแบบบางมากเวลาเราคือแค่แตะปุ๊บคือมันละลายหมดแล้วแต่อันนี้คือมันยังมีความแบบว่าหนึบหนึบกรอบๆใช่ในปากอะไรอย่างเงี้ย
กรอบๆไหม รสชาติคิดว่ามันเป็นยังไง
มันจะมีกลิ่นหอมกว่าอันแผ่นแป้งที่เราห่อปอเปี๊ยะสดเพราะว่าอันนั้นมันจะไม่มีรสชาติมันไม่มีความหอม มันมีแบบมีแต่แผ่นแป้งเปล่าๆอะไรเงี้ย
โอเคและนี่ก็คือนี่นะคะที่เราไม่ได้พูดไปอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันจะมีกุ้งฝอยตัวเล็กๆอ่ะมันจะเพิ่มความหอมให้กับแผ่นแป้งอีกทีหนึ่งอันนี้เขาเรียกว่าแผ่นแป้งดาลาดนะถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวจะไปถามแม่ค้าอีกทีหนึ่งว่าใช่หรือเปล่า เวลากินไปมันจะมีดาลาดนั่นแหละ <laughs> Chị ơi, cái này là có phải là bánh tráng Đà Lạt không?
Đảo Đà Lạt.
À, cái này hả? Ồ.
ไม่ต้องถามว่ามันต่างกับ
Ừ, nó có khác như bánh tráng bình thường không?
Cũng tiếng cái gì
Ừ.
Bản thân đặt nó là quá kêu có thức theo.
Vì theo về đổi theo người Huế.
อืม
Ăn cũng khác vì ở Đà Lạt một chút xíu chứ không thể giống công sở được, công sở ăn khác mà mình ăn khác.
เขาบอ กว่า เขาสั่งมาจาก
Ăn ở Đà Lạt sẽ khác, ăn ở Huế khác vì
เขาสั่งมา จากดาลัด
có bỏ theo nguyên liệu của Huế.
แต่ว่ามาปรับรสชาติให้เข้ากับคนเว้อีกทีนึงมันจะไม่เหมือน100%
แม่ค้าบอกนะเมื่อกี้ว่า เขาสั่งแบ้งจ้างตัวนี้มาจากดาลาด หรือว่าเราเรียกว่าดาลัดนั่นแหละ แล้วก็ เขาจะเอามาปรับสูตรให้เข้ากับคนเว้ให้มันมีความพอดีมันมีความอร่อย ซึ่งรสนี้ไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนรูบี้บอกเลยรูบี้ไม่เคยกินเพราะว่า จากแบ้งจ้างที่เคยกินที่อื่นมันจะเป็นแผ่นแป้งแบบที่เรารู้เนาะก็จะเป็นแผ่นแป้งบางๆแล้วก็ เป็นใสๆแต่อันนี้ก็จะเป็นกรอบๆเหมือนข้าวพอง แล้วรสชาติหอมอร่อยนะ เดี๋ยวรูบี้จะส่งพิกัดให้เพื่อนๆดูว่าที่นี่อ่ะ ถ้ามาก็คือกินที่นี่เลยเพราะว่าจริงๆนะเหงยซันก็คือคนแบบ คนที่เขาอยู่แถวนี้เขาก็กินกันนะแบ้งจ้างเนี้ย แล้วก็เดินถัดไปอีกนิดนึงก็จะเป็นแบบตลาดกลางคืนซึ่งเขาเพิ่งเปิดใหม่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมาก็ลองมาแวะชิมที่นี่นะ อุ๊ยอร่อยดีว่ะ อร่อยค่ะอันนี้ไม่ได้พูดล้อเล่นนะไม่เคยกินแบบแบ้งจ้างแบบนี้มาก่อน หอมมันยังหอมในปากอยู่เลยอ่ะ อร่อยมาก
และสุดท้ายนี้นะคะเราก็ลาไปด้วยภาพของการทำพิซซ่าเวียดนามย่างนะคะและสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ของ Ruby ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Ruby นะคะให้ยอดไลค์นะคะถึง 1,000 Subscribe นะคะเพื่อที่ Ruby จะได้ทำคลิปดีๆออกมาให้ทุกคนได้ดูกันอีกเด้อสำหรับวันนี้ขอลาเพียงเท่านี้นะคะรับชมภาพอาหารสวยๆได้เลยนะคะทุกคนขอบคุณมากค่ะ